สวัสดี หกร้อยสิบสี่ คนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เสียงอีสานตลอดไป ขอบคุณค่ะ อ่ะ ช่วงแรกนี่นะคะ เดี๋ยวมาฟังเพลง ม่วนๆกันก่อนกันแล้วกันนะคะ วันนี้จะขอหยิบผลงานเพลงที่มีความหมายดีๆนะคะ ผลงานเพลงพระราชนิพนธ์นะคะ กับผลงานเพลงชะตาชีวิตค่ะ นกน้อยคล้อยบินมาเดียวดาย คิดคิดมิวายกังวลให้มนหรือไทยมอง ขาดมวลมิตรไร้คนสนิทคู่เคียงครอง หลงไหลไม้ปองคนปราณี ขาดเรือนแหล่งพักพำนักนอน ขาดญาติบิดรและน้องพี่ บาปกรรมคงมีจำทนระทม ท้องฟ้าสายันตะวันเลือน แสงลับนับวันจะเตือนให้ใจต้องคืนคม หากยันลงฟ้าคงยิ่งมืดยิ่งตรอมตรม ชีวิตระทมเพราะรอมา จวบจันทร์จำฟ้านภาพอง เฝ้ามองให้เดือนชุบวิญญา สักวันบุญมาชะตาคงดี ผลงานเพลงพระราชนิพนธ์ค่ะ ชะตาชีวิตค่ะ เป็นผลงานเพลงความหมายดีๆนะคะ ซึ่งโดยความชอบส่วนตัวนะคะ เวลาร้องยามใดนี่กะ มันเป็นความรู้สึก เอ่อ เข้ากับชีวิตนะคะ เข้ากับชีวิตน้องแป้ง เข้ากับชีวิตแม่ใหญ่นะคะ คุณแม่นกน้อยอุไรพรนะคะ หรือว่า ทีมงานเสียงอีสานของเฮานะคะ ที่จะต้องฝ่าฟันอุปสรรคหรือว่าปัญหาต่างๆนานานะคะ แต่ก็มีมีคนมีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับเนี่ยคอยให้กำลังใจตลอดเวลานะคะ สวัสดีพี่เฟื่องฟ้านะคะ ค่ะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ที่เข้ามาดูมาชมตอนนี้นะคะ ทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบห้า คน เป็นกำลังใจให้เด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ อ่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ เราจะพูดคุยกันสบายๆ สไตล์น้องแป้งเสียงอีสานนะคะ กับกระแสที่เกิดขึ้นตอนนี้นะคะ กระแสที่ออกมาว่า ทีมงานเสียงอีสานแม่นกน้อยอุไรพร สิไปต่อหรือพอส่ำนี้ ซึ่งตอนนี้กะ กำลังมีกระแสอยู่ในโซเชียลมากมายเลยนะคะที่ เกิดขึ้นนะคะมื้อนี้น้องแป้งก็จะมาเว้า พูดคุยสบายๆนะคะเปิดใจเปิดใจแล้วก็เว้าความรู้สึกของแป้งเองนะคะ ตั้งแต่ อยู่มาตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะ ที่ เริ่มเดินเข้ามานะคะเดินเข้ามาเป็นสมาชิกของทีมงานเสียงอีสานในฐานะ เหลนคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะคะ ฐานะ ผ่านมากะเป็นเวลาสิบ สิบหกปีแล้วนะคะสิบหกปีเต็มแล้วที่ ยืนหยัดอยู่บนเวทีเสียงอีสานตั้งแต่น้อยๆตั้งแต่อายุสิบขวบ จะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยที่เริ่มเป็นน้องแป้งแรกๆนี่ก็คือ พ่อแม่พี่น้องก็ยัง ยังบ่ให้การยอมรับ ยังมี คนที่ ทั้งชมแล้วก็ตินะคะหรือว่าทั้งรักแล้วก็ไม่รักนะคะซึ่ง ในความแข็งแรงนะพศนั้นนะคะก็ยังบ่ทันได้แข็งแรงยังขาดประสบการณ์นะคะแต่ก็โดยความที่เป็นคนที่มักร้องมักรำแล้วก็ กล้าแสดงออกณตอนนั้นก็เลยอยากมาอยู่นำแม่ใหญ่อยากมา สืบสาน สืบสานตำนานนก เป็นทายาทคนรุ่นใหม่นะคะที่จะมาสืบสานตำนานลูกทุ่งหมอลำเอาไว้นะคะ ตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะ ซึ่งการเดินทางมันยาวนานมากค่ะทุกคน การเดินทางมัน มันโดนแห้งจนแบบว่า ทุกวันนี้ก็คือ สามารถ รับทุกหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นการ ทำงานด้านหน้าเวทีนะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของการบริหารต่างๆเบื้องหลังต่างๆนะคะก็ เป็นคนที่เฮ็ดแทนแม่ใหญ่ สุอย่างเป็นตัวแทน ในการทำงาน ว่าจะเป็น หลังเวทีหน้าเวทีก็คือสามารถที่จะทำแทนแม่ใหญ่นะคะคือเป็นเป็นตัวแทน กะพ่อแม่พี่น้องกะ ถามว่า ให้กำลังใจหลายนะคะ ซึ่ง ถ้าสิเทียบตั้งแต่เด็กน้อยก็สิมีคนคอมเมนต์มาหลายคนว่าเอ๊ะ เอ่อเป็นเด็กเส้นบ่เป็น ใส่บ่ได้ใส่ความสามารถเจ้าของแต่ว่าอาศัยแบบการเป็นหลานแม่ใหญ่จั่งซี้ก็เลยก็เลยได้ขึ้นมามีบทบาท อันนั้นมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่าในส่วนที่เราต้องพัฒนาตัวเองเนี่ย คือ บ่มีมื้อใดที่สิบ่พัฒนาเจ้าของ หาข้อบกพร่องตัวเองว่าอันนี้ดีแล้วหรือยังหรือว่าถ้าอันนี้ยังไม่ดีก็ เติมเต็มแล้วก็มีแม่ใหญ่มีพ่อใหญ่คอย support คอยสอน อ่า ในการใช้ชีวิตในการทำงาน ก็คือชีวิตวัยรุ่นหรือว่าชีวิตเด็กน้อยทั่วๆไปเนี่ยแทบจะบ่มีเลยค่ะ เพราะว่าเป็นความรับผิดชอบที่มีมาตั้งแต่น้อยๆนะคะ ซึ่งเฮ็ดให้เราก้าวผ่านมาได้แล้วก็เข้มแข็งขึ้นในทุกๆวันนี้นะคะ สำหรับกระแสไปต่อหรือพอส่ำนี้นะคะ ในความรู้สึกของแป้งก็คือคำว่าไปต่อ ความรู้สึกของแป้งคือมันสามารถไปต่อได้แน่นอน คือแฟนเพลงพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับเนี่ยที่รักเสียงอีสานมีเยอะแยะมากมายนะคะ ที่เขามาให้กำลังใจบ่ว่าสิเจอกระแสดราม่าต่างๆ หรือว่าเกิดปัญหาที่ผ่านเขามา ก็ช่วยกันแก้ไขแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ในส่วนของแป้งก็คือคำว่าไปต่อเนี่ยสามารถเดินไปได้แน่นอนนะคะ ถ้าคนรุ่นใหม่เขามาสืบสานสืบสร้างซอยกันแก้ไขปัญหาช่วยกันพัฒนาให้ให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปอะค่ะ คิดว่าไปต่อได้แน่นอนและด้วยกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับเยอะแยะมากมายที่ที่ยัง support อยู่ตอนนี้ คิดว่าจั่งใดกะไปต่อได้แท้แน่นอนนะคะสำหรับความรู้สึกของแป้งสู้เต็มที่ค่ะบ่ว่าสิผ่านปัญหาผ่านมรสุมอีหยังต่างๆนานากะยังอยู่เคียงข้างแม่ใหญ่อยู่ตลอดนะคะ ยังจับมือให้กำลังใจ และก็พร้อมพร้อมที่จะเฮ็ดทุกอย่าง พร้อมที่จะทำงานคือตอนนี้คือแบบอยากทำงานมากๆนะคะ อยากไปแสดงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะคะ คืออ่าความรู้สึกคนทำงานนะคะพี่น้องเรามันบ่ได้เฮ็ดงานตอนนี้มันก็รู้สึกอึดอัดเนาะอยู่บ้านซื่อๆก็โอ้ยจักสิไปเฮ็ดอิหยังขายของแล้วก็แล้วเป็นแม่ค้าแล้วก็แล้วมันก็บ่คักใจส่ำเป็นหมอลำซั้นเด้อเดี๋ยวนี้พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะ อยากให้ไปต่อ ขอบคุณคุณฟุกด้วยนะคะ อยากให้ไปต่อมั่นใจในตัวแป้ง แค่สร้างผลงานเพลงให้ดัง หาเพลงดีๆ คนแต่งเก่งๆ มาแต่งให้นะคะ รับรองว่าดังแน่นอน โอ้ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณนะคะ กระแสที่เขามาเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณคุณครูทวินนะคะ เป็นกำลังใจให้จ้า คุณพี่แป้งสู้ๆ จากน้องนุนีลูกสาวแม่ฮูโอ้สวัสดีน้องนุนีด้วยนะคะ สู้ต่อไป ขอบคุณพี่เฟื่องฟ้าออแกไนด้วยนะคะ เห็นบอมี่แต่คนหักขนาดนี้นะคะ ในความรู้สึกของแปนเนี่ยอยากไปต่อแห้งอยากทำงาน อยากสร้างผลงาน อยากจะพัฒนาสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องต้องการไม่ว่าจะเป็นแบบการคอมเมนต์ อยากได้รูปแบบการแสดงแบบนั้น หรือว่าอยากได้โชว์แบบนี้ ทางเรายินดีรับฟังนะคะ รับฟังทุกคอมเมนต์ และก็พร้อมที่จะนำมาปรับใช้นะคะ ในความรู้สึกของสาวหมอลำตัวน้อยๆนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทั้ง หกร้อยสามสิบเก้า คน อยากให้ไปต่อเป็นกำลังใจให้ สู้ๆนะคะพี่แป้ง พัฒนาให้เข้ากับสังคมทุกวันนี้ สู้ๆครับ เสียงอีสาน โอ้ยชื่นใจนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆนะคะ <laughs> จ้าสีเบาคำใด ตื่นตันใจนะคะ ตื่นตันใจแห้ง ไปต่อสู้ๆ ออกมาทัวร์คอนเสิร์ตทางเชียงรายพะเยาอีกเด้อ เออ พูดถึงว่าเราก็ไม่ได้ไปภาคเหนือนานแล้วนะคะ แต่ก่อนนี่ไปภาคเหนือไปทั่วภาคเหนือเนาะ กะพ่อแม่พี่น้องนี่แบบบ่บ่ค่อยได้เบิ่งบ่ค่อยได้เบิ่งคอนเสิร์ตบ่ค่อยได้เบิ่งคอนเสิร์ตเสียงอีสานพอทีมงานเสียงอีสานไปพ่อแม่พี่น้องแบบหลั่งไหลมาให้กำลังใจคือเป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆนะคะสำหรับแฟนคลับทางภาคเหนือนะคะ นี่เคยขึ้นไปแสดงอยู่เชียงรายนะคะอำเภอเวียงเชียงรุ่ง ตอนนั้นคือคนแบบน่าจะหลายพันคนนะคะที่เข้ามาชมคือเป็นภาพที่ประทับใจมาก ชอบมากเลยครับ ขอบคุณค่ะ สู้ๆเด้อเพื่อนสาว ขอบคุณคุณนัทนิชานะคะ สู้ต่อไป ขอบคุณคุณพี่ต่อนะคะ สู้ๆค่ะพี่แป้ง สู้ๆนะครับ ขอบคุณพี่ก๊อฟด้วยนะคะ เสียงอีสานไม่มีวันตาย ขอบคุณนะคะ โอ้พ่อแม่พี่น้องเม่นให้กำลังใจเยอะแยะมากมายเลย สวัสดีน้องโชคน้อยนะคะ เดินหน้าต่อสู้ๆ ใช่ไหมคะ ทุกคนก็อยากให้เดินต่อเนาะ คือ กำลังใจหลายอีหลีนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เป็นความตื้นตันใจมากๆนะคะ ที่ทุกคนเนี่ยให้กำลังใจไม่ว่าจะผ่านมรสุมอะไรมาเยอะแยะมากมาย แต่ทุกคนก็ไม่เคยที่จะแบบปล่อยมือเราเลย <laughs> สู้ๆนะ ขอบคุณน้อง เดอะเบส สู้ๆหัวหน้าน้อย <laughs> ขอบคุณฉายาหัวหน้าน้อยนะคะ ขอบคุณฉายาหัวหน้าน้อยที่ตั้งให้นะคะ สำหรับกระแสไปต่อหรือพอส่ำนี้ ในส่วนของคำว่าพอส่ำนี้ อันนี้ อันนี้ในมุมมองของแป้งนะคะ วันหนึ่งหันเว้าเรื่องว่าไปต่อมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือในมุมคำว่าพอส่ำนี้เนี่ย ในความรู้สึก ถ้ามันเกิดขึ้นจริง คือเสียใจค่ะ คือเสียใจที่แบบ ถ้าสมมติว่า อ่า เสียงอีสาน แม่นกน้อยอุไรพรเนี่ย ที่สร้างวงมากกว่า สี่สิบ กว่าปีเนี่ย ที่ยืนหยัดรับใช้แฟนเพลงแฟนคลับมา ถ้าจะถึงจุดที่พอแค่นี้ หรือว่าพอส่ำนี้ ในความรู้สึก มันก็ต้องเสียใจแน่นอนค่ะ คือเห็นภาพมาตั้งแต่เด็ก ภาพแฟนเพลงแฟนคลับคอยโอบอุ้ม โอบอ้อม อารี แล้วก็กำลังใจจากแฟนคลับต่างๆนานาที่มอบให้นะคะ แล้วถ้าวันหนึ่งมันถึงจุดที่ต้องพอต้องพัก แน่นอนค่ะ ความเสียใจเกิดขึ้นแน่นอนอยู่แล้ว แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะ แป้งกะตัดสิน อ่า เคารพการตัดสินใจของแม่ใหญ่และกับพ่อใหญ่นะคะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่าสิเกิดอีหยังขึ้นนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ถามว่าความรู้สึกถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆ คือเสียใจแน่นอนค่ะ เพราะว่าอยากสิยืนหยัดรับใช้แฟนเพลงแฟนคลับเนี่ย ไปเรื่อยๆ ตราบใดที่ยังได้รับกำลังใจนะคะ ด้วยภาวะเศรษฐกิจหรือว่าโควิด ซึ่งหลายๆคน ซึ่งทุกคนนะคะ ก็เห็นอยู่แล้วว่ามันเกิดปัญหาขึ้นหม้องนี้ โควิดเข้ามาทำให้เราไม่สามารถทำงานได้ ไม่สามารถที่จะไปแสดงได้ หมอลำคันบ่ได้ไปแสดงให้คนเบิ่ง จักสิอยู่จั่งใดเด้อพี่น้อง ความแบบจิตวิญญาณความเป็นหมอลำถ้าบ่ได้แสดงบ่ได้ทำงานนี่คือ มันบ่ได้สบายเด้ค่ะ มัน มันบ่เป็นตาอยู่ มันก็อยากไปพบ อยากไปพ้อแฟนเพลงแฟนคลับ แต่ด้วยภาวะเศรษฐกิจพร้อมกับหนี้สินมากมายที่เกิดขึ้น ในการที่ อ่า อาจจะมีการนำเงินมาลงทุน ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าการเปิดวงแต่ละครั้ง การออกคอนเสิร์ตแต่ละเทื่อ มันต้องมีการลงทุน การลงทุนไม่ว่าจะเป็น ค่าใช้จ่ายในวง ค่าน้ำมัน ค่าบุคลากร ค่ารถ ค่ากับข้าวต่างๆนานานะคะ ซึ่งแป้งรู้ทุกอย่างนะคะ เพราะแป้งเป็นคนจัดการในส่วนนี้นะคะ แป้งเป็นคนจัดการในส่วนนี้แล้วก็รู้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนที่อยู่ข้างแม่ใหญ่ทุกสิ่งทุกอย่าง หลายคนอาจจะ อ่า บ่ได้มาเข้าใจว่าสภาวะหนี้สินหรือว่าปัญหาตอนเนี้ยมันเกิดขึ้นจากอะไรบ้าง หลายคนก็มองมองภาพรวมใช่ไหมคะ แต่ว่าเราคนที่อยู่ข้างท่านมาโดยตลอดนะคะ ก็บอกว่าสงสารแม่ใหญ่นะคะ แล้วก็มันเป็นความถามว่าคิดมากบ่ หลายครั้งคิดมากนะคะ คิดมากที่ผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงมีอายุ ผู้หญิงสูงอายุคนหนึ่งที่จะต้องมาแบกรับปัญหา บ่ว่าสิเป็นปัญหาทั้ง อ่า ในวง หรือว่าทุกมื้อนี้โซเชียลเนาะ ปัญหาทางโซเชียล ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ต่างๆนานา ท่านก็อ่านคอมเมนต์ แป้งก็เที่ยวบอกว่า โอ้ แม่ใหญ่บ่ต้องอ่านดอก บ่เป็นหยังดอก ให้เพิ่นเม้นไปเลย บ่ว่าสิเป็นดราม่าอิหยังต่างๆเข้ามา อ่า พูด พูดคำไม่สุภาพ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณเนี้ย แป้งก็จะบอกว่า ไม่ต้องไปอ่านนะ แล้วก็ไม่ต้องเก็บมาคิด ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจ เฮาสร้างผลงาน เฮาสร้างผลงานของเฮาให้ดี ส่วนคอมเมนต์ต่างๆที่เป็นด้านลบ ก็ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจ แต่ถามว่านำมาพัฒนาต่อยอดไหม ใน ในบางคอมเมนต์ที่แนะนำติชมนะคะ ก็นำมาพัฒนาพัฒนาต่อยอดแน่นอนนะคะ แต่สำหรับคอมเมนต์ด้านลบต่างๆ ก็ไม่อยาก บ่อยากให้แม่ใหญ่เนี่ยไปคิดหลายนะคะ เพราะว่าด้วยอายุที่มากขึ้นนะคะ แล้วก็ภาระต่างๆที่ถาโถมเข้ามานะคะ อยากจะออกไป อยากจะออกไปเป็นตัวแทนแม่ใหญ่เนี่ย ออกไปเฮ็ดแทนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถ้าสามารถเฮ็ดได้นะคะ รู้สึกเห็นใจแล้วก็บางทีก็ ก็คิดมากจริงๆนะคะ ก็อยากจะฝาก ฝากโซเชียลนะคะ อยากให้คอมเมนต์ในด้าน ในด้านสร้างสรรค์แล้วก็ เอ่อ ติชมได้นะคะ คำติของท่านเราก็นำมาปรับปรุงนะคะ แต่สำหรับบางคอมเมนต์ที่แบบมันรุนแรงในความรู้สึกเกินไปนะคะ ก็อยากจะขอร้องนะคะ เนาะ ทำวงมาสี่สิบกว่าปี ทำมานานแล้วจะหยุดเชื่อว่าแป้งทำต่อ ต่อยอดปรับเปลี่ยน ให้เข้ากับสถานการณ์ได้แน่นอน <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่มอบให้นะคะ ในมื้อนี้ที่ออกมาไลฟ์สด ก็บ่ได้คิดเลยเด้อค่ะว่ากำลังใจสิหลายขนาดนี้ คือบางทีอ่ะ การนิ่ง การนิ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ว่าความรู้สึกบางครั้งเนี่ย บางครั้งมันก็ มันก็ไม่ไหวในความรู้สึกของเราเนาะ แต่กะพยายามนิ่งแล้วกะพยายามที่จะสร้าง สร้างผลงาน หาลางเทื่อเนี่ยโพสต์ Facebook ยาวๆเนี่ย คือพ่อแม่พี่น้องก็เข้ามาให้กำลังใจ อันนั้นก็คือบางครั้งมันคนเราเนาะ ถ้า ถ้าเรา ถ้าเราไม่ได้พูดออกไปหรือว่าเราไม่ได้เปิดใจบอกความรู้สึกออกไป มันก็สิแบบอึดอัดใจนะคะ หาลางเทื่อมันก็ต้องมีบ้างเนาะที่จะต้องอ่าออกมาเว้า มาคุย มาอธิบายให้พ่อแม่พี่น้องเข้าใจนะคะ แต่ตอนเนี้ยคือได้รับกำลังใจมากมายเลยนะคะ จาก จากทุกๆคนนะคะ ซึ่งเป็นกำลังใจด้านบวกนะคะ ทำให้อยากที่จะสร้างผลงานแล้วก็ต่อสู้ต่อไป ส่วนเรื่องการตัดสินใจของแม่ใหญ่พ่อใหญ่นะคะ อันนั้นก็คือถ้าบ่ได้ไปต่อ แป้งก็ แป้งก็ยอมรับแล้วก็ แล้วก็เคารพการตัดสินใจของแม่ใหญ่ค่ะ ก็คือต่อจากนี้ถ้าสิเกิดอิหยังขึ้น ถือว่าเราได้ทำเต็มที่แล้วก็ทำดีที่สุดแล้ว <laughs> แต่ก็นั่นแหละค่ะ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ รอติดตามชมว่าสิเหตุการณ์สิเป็นจั่งใดต่อไป แป้งกะ <laughs> บอกว่าอยากจะร้องเพลงก็แล้วกัน ร้องเพลงเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่ เป็น เป็นเพลงประจำตัวแม่ใหญ่ที่ เป็นเพลงแรกเลยนะคะ ที่ได้ขึ้นไปร้องบนเวทีกับแม่ใหญ่ เป็นเพลงแรกที่รู้จักว่าแม่ใหญ่ร้องเพลงนี้ แล้วก็ในฐานะทายาทรุ่นสืบสานตำนานนกนะคะ ก็ขอร้องเพลงนกจ๋าเลยล่ะค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่ล่ะกะ แทนความขอบคุณ แทนความขอบคุณจากพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับที่เอ็นดูหนู รักหนู รักครอบครัวเสียงอีสาน รักแม่ใหญ่ รักพ่อใหญ่ รักแม่ แม่ฮู้ ฮักทุกคนในครอบครัวเสียงอีสานนะคะ คนเก่าไปคนใหม่มาอันนี้เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องสัจธรรมของชีวิต ไม่ว่า จะเดินเข้ามาในรูปแบบไหนทุกคนคือลูกของแม่ นกน้อย ทุกคนคือสายเลือดเสียงอีสาน บ่ว่าสิมื้อนี้อาจจะบ่ได้ยืนบนเวทีเสียงอีสานแล้ว แต่ครั้งหนึ่ง ทุกคนก็คือลูกนกก็คือสายเลือดเสียงอีสาน อยากขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่เข้ามาสร้างผลงานแล้วก็ เป็นภาพจำเป็นภาพจำที่ดี ว่าเสียงอีสานของเฮาจากรุ่นสู่รุ่น คนเก่าไปคนใหม่มาแต่ก็ไม่เคยยอมแพ้ แม่ใหญ่ก็ยังสร้างคน สร้างคนรุ่นใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ถ้าวันหนึ่ง จะ หยุดแค่นี้ก็ ทำใจยอมรับค่ะ อะไรคะ ร้องสดก็ได้ โอเคเรามาฟังเพลงกันนะคะผลงานเพลงนกจ๋านะคะ จากทายาทรุ่นสืบสานตำนานนกนะคะฟังเสียงสดๆเลยกันแล้วกันเนาะพี่น้อง นกจ๋า เสียงร้องมาเจ้าคงสุขใจ รู้หรือเปล่าค่อยเหงาเพียงใด นกจ๋าเจ้าคงสุขใจ รู้บ้างไหม ค่อยเหงาเศร้า สวง นกเอ๋ย อย่ามาเย้ยเจ้ามีคู่ควง เขาจากไปอยู่ไกลลับลวงดวงใจค่อยหลงติดบ่วงเปลี่ยนคู่ควงหนีไกลไม่ คืน ป้อนเหยื่อหยอกเย้ายั่วกันโอตัวฉันยิ่งตรมคมคืนโผบินเจือยแจ้วเสียงหวานทุกคืนวันเจ้าคงจะชื่น แต่คอยกลับเหงาทุกคืนอยากจะชื่นดังนกน้อยจัง โอ้นกน้อย ฝากคำคอยไปหาเขาบ้าง เขาจะรักหรือว่าจะชัง จงกลับมาให้ความหวัง อย่าด่วนชัง คอยขอฝากคำ <laughs> ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจนะคะ รักทุกคนในครอบครัวเสียงอีสาน ทั้งแม่นกน้อย ทั้งพี่แป้ง ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณพี่สาด้วยนะคะ ขอบคุณพี่สานะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับ มื้อนี้นะคะ กะ เป็นความรู้สึกตื้นตันใจนะคะ ตื้นตันใจอีหลีค่ะ จากใจ ที่บ่เคยออกมาเว้า บ่เคยออกมา เว้าถึงความรู้สึกเจ้าของเลย บ่ว่าสิเกิดอิหยังขึ้นหรือว่า เวลาผ่านมาโดนปานใด ไม่เคยออกมาพูดถึงความรู้สึกนะคะ วันนี้เป็น เป็นครั้งแรกที่ได้ออกมาพูด ก็อยากจะสื่อสาร อยากจะพูดให้ ให้ทุกคนได้รับรู้นะคะ ในความรู้สึกของแป้งนะคะ <laughs> แม่ใหญ่เลาบ่ยอมแพ้ง่ายๆเด้อ แม่นบ่ค่ะ นกปีกเหล็กนะคะ นกปีกเหล็กบ่ยอมแพ้อิหยังง่ายๆ เป็นกำลังใจให้เสียงอีสานทุกคน สู้ๆเด้อเสียงอีสาน <laughs> บางคนบอกว่าพักก่อนแล้วค่อยกลับมาสู้ใหม่ แต่ไม่อยากให้หายไปเลยนะคะ โอ้โห ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คอมเมนต์ เยอะแยะมากมายเลย สู้ๆนะพี่แป้งกับแม่นกน้อย เป็นกำลังใจให้นะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆ อ่ะ และใน สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะ ฝาก ให้พ่อพี่น้องนะคะ รับชม รอติดตามรับชม ในวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะ จะมีการแถลงข่าวในหัวข้อที่ว่าสิไปต่อหรือพอส่ำนี้ จากคุณแม่นกน้อยอุไรพร และกะลูกหลานทีมงานเสียงอีสาน อยากให้พ่อแม่พี่น้องติดตามรับชม ว่าสิ ไปในทิศทางใดนะคะ สิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้ ให้พ่อแม่พี่น้องมา ตัดสินไปพร้อมๆกัน รอลุ้นไปพร้อมๆกัน สำหรับความรู้สึกแป้งในมื้อนี้ได้เว้าออกไปเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ อยากจะขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณที่รัก ขอบคุณที่ชื่นชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานเสียงอีสานมาโดยตลอด เป็นกำลังใจให้น้องแป้ง ให้ผ่านพ้น ปัญหาวิกฤตต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญโควิดนะคะ ให้ผ่านโควิดไปให้ได้ อันนี้คือสิ่งที่ดีแล้วนะคะ อยากขอบคุณมากๆนะคะ เทคแคร์ ทุกคน เทคแคร์พี่แป้งคิดถึงมากๆ ดูแลสุขภาพด้วยจ้า ทุกคนก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังตัวเองเนาะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ อย่าลืมไปฉีดวัคซีนกันด้วยนะคะ <laughs> สู้ๆเด้อแม่ใหญ่ สู้ๆเด้อ ทีมงานปีกเหล็กไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ยังรักแม่ใหญ่เหมือนเดิม ไปต่อเด้อจ้า ขอบคุณนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ เราก็จะ ลากันไปด้วยผลงานเพลงความหมายดีๆ ซึ่ง เป็นผลงานเพลงที่ สื่อถึงความรู้สึกได้หลายๆอย่างนะคะ อยากจะ มอบแทนความรู้สึกของแม่ใหญ่ ที่มีต่อพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ นกน้อยคล้อยบินมาเดียวดาย คิดคิดมิวายกังวลให้มนหรือไทยมอง ขาดมวลมิตรไร้คนสนิทคู่เคียงครอง หลงไหลไม้ปองคนปราณี ขาดเรือนแหล่งพักพำนักนอน ขาดญาติบิดรและน้องพี่ บาปกรรมคงมีจำทนระทม ท้องฟ้าสายันตะวันเลือน แสงลับนับวันจะเตือนให้ใจต้องคืนคม หากเย็นลงฟ้าคงยิ่งมืดยิ่งตรอมตรม ชีวิตระทมเพราะรอมา จวบจันทร์แจ่มฟ้านภาพอง เฝ้ามองให้เดือนชุบวิญญา สักวันบุญมาชะตาคงดี ขอบคุณค่ะ เจอกันวันที่สิบห้านะคะ